อ้าวมาต่อบูเช็คเทียน ยอดหญิงในประวัติศาสตร์จีน บูเช็คเทียนเนี่ย นี่ออกเสียงแบบแต้จิ๋วนะถ้าออกเสียงจีนกลางอู่เจ๋อเทียน ตระกูลอู่ตระกูลนักรบนะอู่นี่แปลว่ารบ อู่เจ๋อเทียนบูเช็คเทียนเนี่ย ก็ เกิดมาเป็นคนหน้าตาดี อายุแค่สิบสี่ สิบห้าก็มีคนเอาเข้าไปถวายตัวเป็น สนมของหลี่ซื่อมินถังไทจงฮ่องเต้ตอนหลี่ซื่อมินแก่แล้วไปเป็นสนมอายุสิบสี่ สิบห้าฮ่องเต้นู่นจะหกสิบแล้วห้าสิบกว่าหกสิบเนี่ยก็ฮ่องเต้กับสนมเยอะคนไหนก็จำไม่ได้หรอก ลูกตัวเองบางทียังจำชื่อได้ไม่หมดเลยมันเยอะไง ก็ อยู่ไปถึงปั๊บแต่หลี่เจ๋อเทียนเป็นคนฉลาดนะผู้หญิงอื่นเข้าวังไปก็จะ ทำไงจะแต่งตัวให้สวยที่สุดจะหาทางติดสินบนขันทีเพื่อเอาชื่อไปเสนอให้ฮ่องเต้เลือก ไป ไปอะไรล่ะไปอยู่ด้วยกลางคืนเนี่ยใครที่ฮ่องเต้ตามกลางคืนไปโอ้โหดีอกดีใจนะทั้งชาติอาจจะครั้งเดียวบางคนเข้าวังมาแล้วไม่เคยเจอฮ่องเต้เลยก็มีเป็นนางสนม แต่ลีอูเจอเอ่อบูเช็คเทียนเนี่ย ไปอยู่ในวังเลยอ้าว ฮ่องเต้ไม่เรียกหาเวลาไปอ่านหนังสือหัดเรียนหนังสือผู้หญิงจีนเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสืออ่านให้ออกเขียนไม่ได้บูเช็คเทียนพยายามฝึกให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็อ่านหนังสือตลับตำราให้มีความรู้มากขึ้น ความรู้เนี่ยคืออาวุธ ที่ทรงพลานุภาพที่สุดเพราะมีความรู้อ่านออกเขียนได้เป็นไงหูกว้างตากว้างกว่าผู้หญิงอื่นเยอะนางสนมกำนันอื่นก็มีแต่อะไรล่ะเล่นเล่ไหวพริบชิงเล่ชิงเหลี่ยมโน่นนี่นั่นกันกระจุกกระจิกเนี่ยหลี่เจ๋อเทียนมองภาพใหญ่กว่านั้นเยอะไม่มาสนใจเรื่องกระจุกกระจิกตรงนี้หรอกแต่มองไกล หาทางว่าฮ่องเต้เนี่ยไม่นานก็ต้องตายแน่นอนแก่แล้ว อยู่อันนี้อนาคตไม่รุ่งแน่ต้องมองข้ามช็อต <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจะหาทางเชื่อมยังไงกับใครที่จะเป็นทายาทต่อไปข้างหน้าก็เริ่มต่อ channel นี่ว่าย่อๆนะ ว่าละเอียดจะจะเป็นการว่าด้วยเรื่องบูเช็คเทียนไปเรื่องเดียวเนี่ยเสร็จแล้ว พอฮ่องเต้สวรรคตทำไงรู้ไหม นางสนมกำนัลทั้งหมดนะนางสนมทั้งหมดเนี่ย จะต้องถูกจับโกนหัวไปเป็น แม่ชีที่วัด เพราะเป็นนางสนมฮ่องเต้ไง เพื่อความชัวร์คือคนเราต่อให้ตายไปแล้วผู้หญิงฉันใครห้ามยุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโกนหัวเป็นธรรมเนียมมาโกนหัวไปส่งไปอยู่วัด <laughs> พืชพรหมจรรย์แบบบังคับเลยเนี่ยนี่คือชะตาของ นางสนมทั้งหมดอูเจอเทียนตัวเองอายุสิบสี่ สิบห้าฮ่องเต้ห้าสิบกว่าเนี่ยโอ้อนาคตไม่รุ่งแน่ถูกโกนหัวไปอยู่วัดแน่นอนเพราะฉะนั้นรีบหาความรู้แล้วก็เตรียม channel ไว้ พอฮ่องเต้เสียก็ถูกจับโกนหัวไปอยู่วัดจริงๆนะ แล้วตอนที่ <coughs> ถังไทจงจะใกล้ คือป่วยแล้วก็คืออายุแบบมากแล้วรู้ว่าอยู่ได้ไม่นานแล้วเนี่ย รัชทายาทที่ตั้งไว้กับโอรสอีกองค์หนึ่งก็ชิงไหวชิงพลิบกันมีก่อเรื่องก่อราวถังไทจงก็เลยปลดทั้งคู่เลย แล้วก็ตั้งหลี่จื้อ ราชโอรสองค์ที่เก้าซึ่งเป็นคนอ่อนแอ ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทนคนนี้ไม่เอาเรื่องเอาราวใครไม่แย่งอำนาจกับใคร คือถังไทจงเห็นตัวเองตอนสมัยที่ก่อนจะขึ้นมาแล้วพี่น้องสู้กันฆ่ากันนี่นะไม่อยากให้ภาพนั้นกลับมาอีก เห็นพอเห็นคนที่ ราชทายาทก็ รักษาอำนาจคนนั้นจะมาชิงแล้วเอาเอาออกทั้งคู่ไป แล้วเอาคนเนี่ยที่ไม่ชิงอะไรกับใครเอาขึ้นมา บูเช็คเทียนก็หาทางติดสินบนขันที หาวิธีการเงินทองก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ทุกอย่างทุ่มทั้งหมดเพื่อเอาตรงนี้สำเร็จให้ได้แล้วก็ให้ มีการต่อชแนลไปถึงฮ่องเต้ให้ได้เนี่ย ให้ระลึกนึกถึงความหลังเก่าๆก่อนจะถูกจับบวชแม่ชีก็เคยสบตาปิ๊งปิ๊งกันอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะ <laughs> ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอ่อให้กระตุ้นเพราะฮ่องเต้ลืมได้นะตอนนั้นชอบชอบอยู่เนี่ยนางสนมมันมีเยอะเนี่ย แป๊บเดียวก็ลืมมีเป็นร้อยเป็นพันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดียวก็ลืมไปหมดแล้วเออใครก็ไม่รู้นึกไม่ออกแล้วเนี่ยมันต้องมีขันทีข้างๆคอยกระตุ้นเตือนเสียงข้างหูสำคัญขันทีก็คือเสียงข้างหูนะของฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย แล้วบูเช็คเทียนก็ติดตามความเป็นไปตลอดพบว่าฮองเฮาคนใหม่ฮ่องเต้เนี่ยนะเป็นคนแบบใจดีนะนิสัยดีแต่ไม่มีลูก แต่มีนางกุ้ยเฟยสนมเอกที่มีลูกชายเนี่ยแล้วฮ่องเต้คนใหม่เนี่ยโปรด จนฮองเฮาหมั่นไส้แล้วคนนี้ก็เห็นว่าตัวเองมีข้อเด่นคือมีลูกไงฮองเฮาไม่มีลูกฉันมีลูกอนาคตลูกฉันเป็นฮ่องเต้ฉันก็จะต้องกลายเป็น หวังไท่โฮ่ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกรงใจฮองเฮาก็เหมือนชิงอำนาจกันอยู่ บูเช็คเทียนก็ต่อ channel ต่อสายทางด้านฮองเฮาด้วย ว่าเนี่ยตัวเองมีสิทธิ์ที่จะช่วยฮองเฮานะฮองเฮาไม่มีลูกตัวเองเนี่ยเสน่ห์ไม่พอจะตึงฮ่องเต้ถ้ามีตัวช่วยเนี่ยอาจจะ พอสู้กับกุ้ยเฟยได้ เรียกว่าเห็นไหมการที่อ่านออกเขียนได้แล้วก็มีวิสัยทัศน์เนี่ยมันได้เปรียบกับผู้หญิงอื่นมันมองกว้างกว่าไง <coughs> สุดท้าย ก็ได้กลับเข้าไปอยู่ในวัง เหมือนกับเป็นสนมคนหนึ่งของฮ่องเต้คนใหม่ ผมยังไม่ทันยังงอกเลยนะ <laughs> ค่อยงอกมาทีละนิดเนี่ยแล้วก็ค่อยรับใช้ฮองเฮา เพราะรู้ว่าฮองเฮาเป็นคนดีมีน้ำใจก็อยู่รับใช้ฮองเฮามา แล้วก็ด้วยเสน่ห์ของนางบูเช็คเทียนเนี่ยที่ทั้ง สวยด้วยฉลาดด้วย ฮ่องเต้ใหม่ก็ติด แล้วก็เลยมาที่นี่พูดง่ายมีเสน่ห์มากกว่า กุ้ยเฟยคนเก่าแล้วที่มีลูกชายแล้ว จนสุดท้าย บูเช็คเทียนก็ตั้งท้อง เป็นนางสนมรับใช้ฮองเฮาแล้วตั้งท้องเนี่ย ฮ่องเต้ก็ยิ่งโอ้โหท้องนี่ก็ยิ่งแบบเอาใจใหญ่นางสนมคนไหนตั้งท้องคือเป็นการพลิกผันของชาชีวิตครั้งสำคัญนะ ระหว่างสนมที่ไม่มีลูกเนี่ยกับสนมที่มีลูกกับฮ่องเต้เนี่ยโอ้ status มันจะขึ้นมาแบบเยอะเลย แล้วพอคลอดปุ๊บตอนนั้นก็กุ้ยเฟยก็หมดบารมีไปแล้วเรียกว่าฮ่องเต้ก็มาอยู่กับเนี่ยบูเช็คเทียนกับฮองเฮานี่นะเช็คเทียนก็โอกใจฮองเฮา แต่พอคลอดลูกมา จังหวะหนึ่งดูจังหวะพลิกของบูเช็คเทียนนะว่า จะขึ้นมาเป็นใหญ่ได้เนี่ย มันต้อง โหดขนาดไหน คือเขาบอกว่าไม่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายก็เหมือนกันเนี่ยจะเป็นใหญ่ได้เนี่ยต้องใจดำอำมหิต <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีที่สุดถ้าจะเป็นใหญ่ทั้งโลกนะต้องเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยคือเป็นใหญ่โดย บุญจากแก้วเกิดไปถึงไหนไม่ต้องรบเลยทุกคนยอมหมดอย่างนี้ค่อยค่อยดีหน่อยแต่ดีที่สุดก็คือเนี่ยบวชอยู่เนี่ยสุดยอดกว่าเพื่อน ไม่งั้นพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจากแก้วจะเกิดอีกเจ็ดวันอยู่แล้วเนี่ยทำไมทิ้งทุกอย่างแล้วออกบวชนะ ก็เพราะว่ามันเหนือกว่ากันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตอนนี้เนี่ยอยู่ใน status ที่ยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิที่มีรัตนเจ็ดอีกนะรู้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้รักษา status นี้ไว้ให้ดีนะแล้วให้ตั้งใจฝึกตัวเองต่อไปให้ดีเอาย้อนกลับมา บูเช็คเทียนเนี่ยผู้หญิงจะขึ้นเป็นใหญ่ก็ยิ่งต้องใจดำอำมหิตเป็นสองเท่า พอมีลูกสาวนะยังแดงๆอยู่เลยนะเดือนสองเดือนเนี่ยวันหนึ่งฮองเฮาไม่มีลูกอ่ะ ก็ เอ็นดูเด็กไงก็จะมาเยี่ยม <coughs> กุ้ยเฟยนะหมดบารมีไปแล้ว ก็เหลือแต่บูเช็คเทียน พอคลอดไม่ลูกสาวฮ่องเต้ก็รักเพราะลูกชายก็มีแล้วกับคนอื่นไง ก็ วันหนึ่ง บูเช็คเทียนรู้ว่าฮ่องเต้กำลังจะมาเยี่ยมตัวเอง แล้วก่อนหน้านั้นฮองเฮาก็จะมาก่อนฮองเฮามาปั๊บบูเช็คเทียนก็ส่งสัญญาณให้ นางกำนันและขันทีออกไปจากห้องให้หมดเหลือแต่ตัวเองกับฮองเฮาสองคนเท่านั้นตัวเองเหมือนกับเพิ่งคลอดไม่นานก็แบบยังไม่ค่อยแข็งแรงนักอะไรอย่างนี้นะฮองเฮาก็มาเล่นกับเด็ก หยอกล้อด้วยความเอ็นดูสักพักแล้วก็กลับไปฮองเฮากลับไปบูเช็คเทียนทำไงรู้ไหม บีบคอลูกตัวเองตายเลย ฆ่าลูกสาวตัวเองเลยนะ แล้วก็ทำไม่รู้ไม่รู้เรื่องเหมือนไปนอนป่วยอยู่บนเตียง พอฮ่องเต้เข้ามาถึงปั๊บยังไงจะมาเยี่ยมลูกลูกตายแล้ว ทั้งตกใจทั้งโกรธถามทำไมลูกฉันถึงตายเรียกขันทีเรียกนางสนมมาถามนางกำนันมาถาม ได้ทราบว่าอ๋อก่อนที่พระองค์จะมามีฮองเฮาเข้ามาเยี่ยมเด็กแล้วเพิ่งกลับไป เท่านั้นเองฮ่องเต้สันนิษฐานฮองเฮาอิจฉาบูเช็คเทียน ถึงฆ่าเด็กทิ้งเพราะไม่มีคนอื่นอีกแล้วมันก็มีอยู่สองคนคือบูเช็คเทียนที่เป็นแม่ กับฮองเฮาแล้วคนจะสงสัยใคร ก็ต้องสงสัยฮองเฮาเท่านั้นเองถอดฮองเฮาออกจากตำแหน่ง บูเช็คเทียนขึ้นเป็นฮองเฮาแทน แลกตำแหน่งฮองเฮาด้วยชีวิตลูกสาวตัวเองเป็นไงโหดพอไหม ศัพท์จีนเขา ถึงบอกว่าบูเช็คเทียนเนี่ยเลิงคู่อูฉิง แปลว่า อำมหิตไร้ไมตรี <laughs> นี่เป็นอย่างนี้ เพื่อไปสู่เส้นทางความเป็นใหญ่เนี่ยลูกตัวเองก็ฆ่าได้ เป็นบันไดก้าวไปสู่ความเป็นใหญ่ อยากเป็นไม่เป็นใหญ่อย่างนี้ <laughs> แล้ว พอขึ้นมาถึงปั๊บเนี่ย <coughs> ต่อไปก็มีลูกกับฮ่องเต้อีกฮ่องเต้ก็รักแล้ว นางสนมอื่นอย่าได้มาแหยมนะคนไหนแบบ ทำท่าซ่าๆไม่ต้องทำมาแย่งบารมีหรอก บูเช็คเทียนดีดนิ้วเดียวเนี่ยจัดการตายหมดเรียบร้อยไม่มีเหลือหรองั้นฮ่องเต้เป็นคนอ่อนอยู่แล้วเนี่ยเจอบูเช็คเทียนที่เป็นคนแข็งและฉลาดด้วยนะบูเช็คเทียนไปช่วยว่าราชการแผ่นดินด้วย ฮ่องเต้ออกว่าราชการบูเช็คเทียนก็ไปเป็นเพื่อนฮองเฮาแล้วก็ขุนนางให้ความเห็นยังไงฮ่องเต้ก็กำลังคิดคิดบูเช็คเทียนตอบแทนให้หมด <laughs> สั่งการให้หมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นฮองเฮาที่มีบารมีด้วยฉลาดฮ่องเต้เกรงใจรักด้วยเกรงใจด้วยแล้วเหลือตัวเองสบายไง ไม่ต้องห่วงเลยทุกอย่างฮองเฮาจัดการให้หมดรู้สึกเออฮ่องเต้บอกเออดีดีดีรู้สึกสบายดีไม่ต้องหนักแรงมาปวดหัวจะจัดการบ้านเมืองยังไงฮองเฮาช่วย งั้นสนมอื่นไม่มีสิทธิ์ย้ำเลยใครหือตายอย่างเดียวฮองเฮาเก่าถูกปลดแล้วเนี่ยพอบูชิกเทียนได้เป็นฮองเฮาทำไงรู้ไหม เอามาตัดแขนตัดขาตัดหัวแล้วเอาไปหมักอยู่ในไหเหล้า โทษฐานว่าทำให้ลูกสาวฉันตาย เพราะแกเนี่ยฉันถึงต้องฆ่าลูกสาว เพราะฉะนั้นในความผิดทั้งหลายอยู่ที่แกคนเดียว <laughs> ทำให้ลูกสาวฉันตาย อืมเนี่ยมีแนวคิดที่แปลกดีไหม คนเราในเวลาให้เหตุผลมันมีการให้เหตุผลที่แปลกๆเลยคือคิดแบบเข้าข้างตัวเองเป็นหลักไงตัวเองเป็นคนฆ่าแต่บอกว่าที่ฉันฆ่าเพราะว่าก็เพราะแกเป็นต้นเหตุทำให้ฉันต้องแข่งกับแกไงฉันถึงต้องฆ่าลูกสาวเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ฉันมีอำนาจแล้วต้องล้างแค้นให้ลูกสาวไม่ใช่ตัดแขนตัวเองนะตัดแขนของเฮาเก่า ตัดแขนตัดขาตัดหัวทั้งหมดแล้วเอาไปหมักอยู่ในไหเหล้าในล้างแค้น นี่คือ บูเช็คเทียน ไงเลิงคู่อูฉิงอำมหิตไร้ไมตรีเพียงพอหรือเปล่า <laughs> นี่จะเป็นใหญ่เนี่ยต้องอย่างนี้เนี่ย ก็ พอถังเกาจงฮ่องเต้เนี่ยสวรรคต บูเช็คเทียนก็ตั้งลูกชายคนหนึ่งชื่อหลี่เสียนขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ตัวเองก็เป็นหวังไทโฮ่แล้วก็ บัญชาการหลังม่าน พอผ่านมาปีสองปีคันนี้ไม่เข้าท่าถอดเอาลูกอีกคนขึ้นมาพูดง่ายๆว่าจะเอาคนไหนขึ้นได้ก็ถอดถอดตั้งตั้งได้ตั้งไปตั้งมาสองสามคนว่าการไปว่าการมาเออไม่ได้เรื่องเป็นเองดีกว่า ก็เลยถอดลูกชายคนที่ตั้งขึ้นมาแทน ลูกชายที่เป็นฮ่องเต้เก่าเนี่ยแล้วก็ตัวเองก็ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์จีน ตั้งชื่อว่าราชวงศ์โจวคนจีนเขาเรียกไม่สับสนกับราชวงศ์โจวในสมัยก่อนชุนชิวที่มันอยู่แปดร้อยปีเนี่ยก็เลยเรียกเป็นอู่โจวเอาชื่อนามสกุลของ บูเช็คเทียนแซ่อู่เนี่ย อู่เจ๋อเทียนเนี่ยแซ่อู่เนี่ยมาใส่เรียกเป็นอู่โจว ราชวงศ์อู่โจว แล้วขึ้นมาเป็นฮ่องเต้หญิงสั่งการไม่ใช่หลังม่านแล้วหน้าม่านเลย เป็นใหญ่แล้วพอเป็นใหญ่แล้วขึ้นมานี่อายุหกสิบกว่าแล้วนะ ฮ่องเต้ชายยังมีสนมได้ สามพัน เนี่ยฮ่องเต้หญิงก็ต้องมีสนมชายได้เหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยหกสิบเจ็ดก็ยังมีสนมได้ได้เป็นร้อยเป็นพันอะไรผู้ชายทำได้ผู้หญิงทำได้หมด <laughs> ถือว่าสิทธิสตรีเท่าเทียมกัน <laughs> แล้วก็ แต่ว่าตัวอู่เจ๋อเทียนนี่ฉลาดและเก่งนะ รับคนดีมีฝีมือมาทำงานหมดเลย ตี้เหลินเจียเคยได้ยินไหม ที่เป็นตุลาการเอ่ยเป็นอำมาตย์ฝีมือดีเอ่ยเนี่ย ได้เป็นใหญ่เพราะอู่เจ๋อเทียนบูเช็คเทียนเนี่ยดึงเก่งใช่ไหมดึงเข้ามาเลยของจีนเดิมจะมีตระกูลขุนนางชั้นสูงคุมอยู่พอพ่อตายลูกก็เป็นตำแหน่งแทนเนี่ยบางทีลูกไม่เก่งแต่ก็เป็นตามเหมือนกับสืบทอดถึงลูกถึงหลานเนี่ย แต่อู่เจ๋อเทียนทลายกรอบนี้คนสามัญชนถ้าเก่งจริงใครก็ตามเก่งจริงดึงเข้ามา ทำให้ในระบบราชการมีคนเก่งเข้ามาช่วยงานอีกเยอะเลย แล้วเป็นยุคที่จีนรุ่งเรืองมากอีกยุคหนึ่ง ตั้งแต่ก่อนตัวเองจะเป็นฮ่องเต้หญิงก็ว่าราชการแทนมาตั้งแต่สมัยพระสวามีแล้วนี่ใช่ไหมจนกระทั่งสมัยลูกตัวเองก็ว่าการเองจริงเนี่ยเพราะฉะนั้นอู่เจ๋อเทียนบริหารประเทศจีนจริงๆมาหลายสิบปี ห้าหกสิบปีเนี่ยก็เป็นยุคที่จีนรุ่งเรืองมากเพราะฝีมือฮ่องเต้หญิงในแง่อำนาจนะใครอยากขวางทางปืนนะตายหมด แต่ว่าในแง่ของประเทศเป็นฮ่องเต้ก็ต้องคิดว่าทำไงให้ประเทศสงบแล้วเจริญรุ่งเรืองเนี่ย งั้นฝีมือของผู้หญิงเนี่ยความสามารถก็ไม่ธรรมดานะ แต่พออายุแปดสิบสองป่วยแล้วป่วยหนักแล้วเนี่ย <coughs> ขุนนางก็รวมตัวกันบังคับให้อู่เจ๋อเทียนบูเช็คเทียนสละราชสมบัติให้ราชโอรสซึ่งก็คือคนที่พอสามีตายแล้วตั้งเป็นฮ่องเต้คนแรกแล้วอู่เจ๋อเทียนปลดเนี่ย ก็ให้กลับมาเป็น ฮ่องเต้ใหม่ฟื้นฟูราชวงศ์ถัง อู่เจ๋อเทียนเห็นนึกยังไงมันก็ลูกตัวเองนะแล้วตัวเองก็แก่ไม่ไหวแล้วแล้วสำคัญคือตระกูลอู่ตอนอู่เจ๋อเทียนมีอำนาจพยายามจะเอาตระกูลอู่ขึ้นมานะ ลูกหลานตระกูลอู่ขึ้นมาครองตำแหน่งสำคัญ ตั้งเป็นอ๋องมั่งแล้วก็เป็นเสนาบดีมั่งเป็นแม่ทัพมั่งแต่ว่าลูกหลานตระกูลอู่ไม่เก่ง ไม่มีคนเด่นถ้ามีคนเด่นปั๊บอาจจะมีคนสืบเชื้อสายจากอู่เจ๋อเทียนไปแล้วก็กลายเป็นราชวงศ์ใหม่แทนราชวงศ์ถังก็ได้แต่ไม่มีคนเก่งในตระกูลอู่ สุดท้ายเลยต้องกลับมาเอาลูกชายตัวเองที่อยู่ในสกุลหลี่นี่แหละแซ่หลี่นี่นะซึ่งเป็นสกุลถังเนี่ยหลี่ซื่อหมินเนี่ยกลับมาเป็นฮ่องเต้ แต่ลูกนี่กลัวแม่สุดๆนะ แม่ให้ถอดจากฮ่องเต้ก็ออกแล้วก็ระหว่างที่อยู่แม่เป็นฮ่องเต้ก็ต้องตัวสั่นมีพระราชโองการทีไรมาหลี่เสียนก็จะนั่งตัวสั่นไม่กล้าไปรับราชโองการแต่ภรรยาหลี่เสียนเป็นคนแข็ง แซ่เหวยเนี่ยคล้ายๆบูเช็คเทียนเหมือนกัน ก็ไปรับราชการแทนเพราะหลี่เสียนกลัวว่าแม่จะมีพระราชโองการเอายาพิษมาให้ดื่ม ให้ตายซะ ลูกชายยังต้องกลัวแม่ว่าจะฆ่าเมื่อไหร่นะ เป็นไง อยากเกิดในตระกูลอย่างนี้ไหม ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยความหวาดผวาถึงคราวอู่เจ๋อเทียนป่วยอยู่บนเตียงแบบไม่ไหวแล้วเนี่ยวาระใกล้จะสุดท้ายจะไปแล้วนี่นะขุนนางถึงรวมตัวขึ้นมาบอกขอให้สละ ราชสมบัติให้หลี่เสียนลูกชายขึ้นเถอะ เอาประคองปีกหลี่เสียนเข้ามาหลี่เสียนเจอแม่นะตัวสั่นขาไม่ยอมเดินขุนนางต้องหิ้วปีกเข้ามาลากเข้ามานะเนี่ยผู้นำกบฏเนี่ย หิ้วปีกเข้ามาแม่อยู่บนเตียงกำลังป่วยๆเลี้ยวมาดู บอก หลี่เสียน แกมาทำอะไรเลยหลี่เสียนคุกเข่าเปล่าแม่ไม่มีอะไรกับหลังหันได้วิ่งออกจากห้อง เรียกว่ากลัวแม่สุดๆเนี่ย แต่ขุนนางต้องลากขาไว้บอกไม่ท่านเป็นผู้นำเนี่ย นี่บารมีแม่นะลูกนี่กลัวสุดๆเลยเนี่ยเห็นแล้วตัวสั่นเลยเนี่ย ก็แต่สุดท้ายหลี่เจ๋อเทียนก็อ่ะยังไงก็ลูกแล้วตัวเองก็ตระกูลอู่ก็ไม่มีทายาทไง ก็ โอเค ราชวงศ์ถังถึงฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่พอฟื้นปั๊บหลี่เสียนเป็นคนอ่อนแอ เหวยฮองเฮาก็เป็นคนแข็งสุดท้ายก็มาครอบงำบริหารราชการแผ่นดินแทนอีกแล้วก็จะทำตัวเหมือนกับบูเช็คเทียนอีกเนี่ย ก็เลยต้องเจอ องค์หญิงไทผิงเป็นลูกสาวของบูเช็คเทียนซึ่งก็ถือว่ามีแม่เป็นตัวอย่างเราก็ต้องเป็น หญิงจีนใจเด็ดเหมือนกันแล้วก็จับมือกับถังเสวียนจงซึ่งต่อมาเป็นฮ่องเต้นะตอนนั้นเป็นลูกหลานตระกูลหลี่ ก็เป็นลูกของลูกชาย บูเช็คเทียนอีกคนหนึ่งแต่ไม่ใช่รัชทายาท ก็ถือว่าเป็นพอไม่ใช่รัชทายาทพ่อไม่ใช่รัชทายาทแล้วตัวเองเป็นลูกอีกทีมันก็ห่างไปแต่เป็นคนฉลาดและเก่ง ตั้งแต่ตอนที่บูเช็คเทียนมีอำนาจตระกูลหลี่ต้องซบเซามากถูกฆ่าไปเยอะเลยนะ ตระกูลหลี่โดนฆ่าไปร้อยๆเลยเนี่ยก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวที่ถูกสั่งกักบริเวณห้ามออกจากวังเนี่ยตลอดนะ เหมือนกับถูกขังคุกอ่ะแต่ขังอยู่ในวังนั่นเองแล้วก็พยายามศึกษาตำรับตำราแล้วก็ฝึกวิทยายุทธอะไรต่างๆให้มีความสามารถ ถังเสวียนจงตอนนั้นก็เลยจับมือกับ องค์หญิงไทผิงและโค่นเหวยฮองเฮา สำเร็จปั๊บเอาพ่อตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้พักหนึ่งพ่อก็สละราชสมบัติแล้วให้ถังเสวียนจงขึ้นครองตำแหน่งแทน ตอนบูเช็คเทียนตายนะ รู้อนาคตเป็นคนฉลาด หลุมฝังศพตัวเองเนี่ยปกติหน้าหลุมฝังศพเขาจะตั้งแท่นหินไว้แล้วจารึกใช่ไหมว่า มีคุณทำความดีคุณอุปการยังไงก็สรรเสริญคนตายเดี๋ยวนี้เหมือนกับเวลามีหนังสืองานศพปัจจุบันคนธรรมดายังต้องเขียนเลยว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรต่างๆนี่ใช่ไหมคล้ายๆอย่างนั้นของอู่เจ๋อเทียนหรือบูเช็คเทียนเนี่ย แท่นหินหน้าหลุมฝังศพไม่ต้องจารึกอะไรปล่อยเป็นแท่งว่าง เพราะรู้ว่า มีคนเกลียดตัวเองเยอะมาก ทั้งที่ตัวเองทำบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยได้ดีนะ แต่คนเกลียดเพราะเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วมาเป็นใหญ่เหนือผู้ชายในสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่สุดๆ อู่เจ๋อเทียนเลยปล่อยให้แท่นหินนี้ว่างบอกให้ประวัติศาสตร์จารึกเอง เรามาดูว่าในยุคอู่เจ๋อเทียนนะ ผู้หญิงสถานภาพเป็นยังไงคำสอนขงจื้ออิทธิพลครอบงำแผ่นดินจีนเดี๋ยวผู้หญิงก็มาเดินดูตรงนี้ก่อน ในยุคนั้นนะ คติของหญิงจีนคือ ซื่อเต๋อ ซันฉงแปลว่าสี่คุณธรรมสามคล้อยตาม นี่เป็นหน้าที่ของหญิงนะที่หญิงจีนทุกคนต้องปฏิบัติตามคือต้องมีผู้หญิงจีนจะต้องมีสี่คุณธรรมแล้วมีสามคล้อยตาม สามคล้อยตามคืออะไร ตอนยังเด็ก ฉงป่า แปลว่ายังเด็กต้องเคารพเชื่อฟังพ่อ ชูเจี้ย ฉง ฟู คือแต่งงานแล้วต้องเคารพเชื่อฟังสามี ฟูสื่อฉงจื่อ สามีตายแล้วให้เคารพเชื่อฟังลูกชาย คือทั้งชาตินี่ต้องเคารพเชื่อฟังอย่างเดียวผู้ชาย ทั้งพ่อทั้งสามีสามีตายต้องเคารพเชื่อฟังลูก นี่คือสามคล้อยตามสามเชื่อฟัง สี่คุณธรรมคืออะไรเอ่ย พูดจีนไปหน่อยเผื่อใครมีอารมณ์อีกหน่อยมาฟิตภาษาจีนต่อนะ ก็หนึ่งคือว่า กุยเต๋อแปลว่าต้อง เป็นคนมีศีลธรรมจรรยาความประพฤติเรียบร้อยดูเป็นกุลสตรีอะไรอย่างเงี้ยนะ อันที่สองคือกุยเอียน แปลว่าต้องเป็นสตรีที่คำพูดคำจาเนี่ยดูแบบพูดคำไพเราะไม่พูดคำหยาบคายไงงั้นเราจะเห็นว่าถ้าเป็นนางเอกหนังจีนในสมัยราชวงศ์อะไรทั้งหลายเป็นไงเนี่ยมันจะแบบแบบฟอร์มมาคล้ายๆกันเลยเห็นไหม เพราะว่ามันถูกหลอมมาด้วยคติขงจื้อนี่แหละ แล้วถัดมาคือว่าเอ่อ กุยฉงแปลว่าต้องดูแลร่างกายให้สะอาดเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะ สวยงามเพื่อเป็นที่เจริญตาเจริญใจของสามีเนี่ย ตื่นก่อนนอนทีหลัง แล้วอันที่สี่คือ กุยกง ได้แต่ว่า ต้องรับผิดชอบการงานให้ดีดูแลบ้านเรือนให้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดูแลลูกเลี้ยงลูกเย็บปักถักร้อยโน่นนี่นั่นผู้หญิงจีนจะต้องเย็บปักถักร้อยเก่งดูแลทำกับข้าวดูแลบ้านดูแลครอบครัวทุกอย่างให้ดีเนี่ย เป็นผู้หญิงแต่งงานแล้วเนี่ยเรียกว่าออกไปในที่อโคจรอะไรนี้ไม่ได้เลยนะ ถ้าสามีจะมีภรรยาน้อยห้ามอิจฉา ต้องบอกเออทำหน้าที่เป็นภรรยาหลวงที่ดีคือดูแลภรรยาน้อยเปิดกว้างถ้าคนไหนมาอิจฉามาหึงสามีนะ สามีมีสิทธิ์เซ็นหย่าไล่ออกจากบ้านไปเลย แล้วผู้หญิงคนไหนถูกสามีหย่าไล่ออกจากบ้านนะสังคมจะประณามว่าเป็นหญิงเลวมาก เลวจนกระทั่งสามีหย่าเนี่ยแสดงว่าความผิดทั้งหลายอยู่ที่ผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายเนี่ย ไม่มีอะไรผิดเลยดีหมดทุกอย่างเป็นธรรมชาติผู้ชายจะมีภรรยาเล็กภรรยาน้อยก็เป็นธรรมดาผู้หญิงมีหน้าที่รับรองรับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามช่วยดูแลภรรยาน้อยให้กับสามีด้วยให้อย่างดีเนี่ย นี่คือคติของขงจื้อ นี่คือสถานภาพสตรีในสังคมจีนยุคนั้น แล้วบูเช็คเทียนมาถึง ข้าพเจ้าคือฮ่องเต้ เหยียบทั้งแผ่นดินอยู่ใต้อุ้งเท้าผู้ชายทั้งหมดต้องคุกเข่า พออู่เจอเทียนขึ้นว่าราชการทุกคนก็ต้องโขกศีรษะคำนับว่านซุยว่านซุยว่านว่านซุยขอทรงพระชน มายุหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปีเป็นไง ในสภาพที่ผู้หญิงเนี่ยต่ำสุดๆผู้ชายเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะแล้วจะอยู่ บูเช็คเทียนขึ้นมาเป็นหนึ่งเนี่ยรับได้ไหม อึดอัดแม้กระทั่งขุนนางเก่งๆที่บูเช็คเทียนคนดึงมาจากสามัญชนนะ ก็รู้ว่าตัวเองมีอำนาจวาสนาก็เพราะบูเช็คเทียนให้การสนับสนุนแต่สุดท้ายความรู้สึกว่า มันก็ยอมเฉพาะบูเช็คเทียนคนเดียว เสร็จแล้วก็อยากจะให้ผู้ชายกลับมาเป็นใหญ่เหมือนเดิมจึงเป็นแรงขับดันของสังคมเนี่ยมันเป็นค่านิยมสังคมเนี่ยที่ทำให้ ราชวงศ์ถังได้ฟื้นฟูมาอีกที นี่มันมาอย่างนี้นะทุกอย่างมีที่มาที่ไปในสภาวะสังคมอย่างนั้นบูเช็คเทียนขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเป็นเบอร์หนึ่งที่มีฝีมือบริหารประเทศจนสำเร็จได้เนี่ย แสดงว่าไม่ธรรมดาจริงๆต้องเป็นยอดหญิงจริงๆนะแต่จะสำเร็จได้ก็ต้อง เหลิงคู่อูฉิงเนี่ยโอ้โหใจดำอำมหิตแล้วก็ไร้ไมตรีจริงๆเลยนะทุกอย่างใครขวางทางปืนเรียบร้อยหมดจะใช้ทุกคนเป็นเครื่องมือหมดเลยเนี่ย ซึ่งมันโอ้โห คิดแล้วเนี่ยในใจคงยังเหงาน่าดูนะ ความรู้สึกเขาจะเป็นเขาจะมีความสุขจริงหรือเป็นเบอร์หนึ่งอย่างนั้นเนี่ยลูกสาวคนแรกตัวเองก็เป็นคนฆ่ากับมือเองเพื่อจะปูทางไปสู่ความเป็นฮองเฮาเนี่ย ลูกชายเองลูกหลานตระกูลหลี่ญาติญาติกันจัดการฆ่าทิ้งไปเยอะแยะเนี่ย มันจะมีความสุขแค่ไหนก็น่าคิด